สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นาย teerasak koedkeaw นะคะ รหัสนะคะ หกสองสองหนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหก นะคะนะคะ เหตุผลนะคะที่เลือกเรียนแขนง Mice นะคะ ก็เพราะว่าเนื่องจากนะคะครั้งแรกนะคะตั้งใจนะคะความตั้งใจเดิมคืออยากจะเรียนโรงแรม แต่นะคะรุ่นพี่นะคะเขาก็แนะนำมาว่าโรงแรมนะคะยังไม่เปิดรับนะคะ โอกาสแบบหลาย ๆ โรงแรมนะคะ ยังไม่เปิดรับสำหรับเพศที่สามนะคะตัวดิฉันเองก็ยังคิดว่า จะเชื่อรุ่นพี่ดีไหมหรือว่าจะเลือกเรียนแขนงอื่นดีก็คือเลือกแขนง Mice นั่นเองนะคะ แต่ว่า เรามานึกถึงความเป็นจริง ซึ่งเราก็เคยทำงานในโรงแรมมาก่อนนะคะ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือหลายโรงแรมนะคะยังไม่เปิดรับให้ แอล จี บี ที คิว นะคะนะคะ ก็เลยเลือกที่จะมาเรียน Mice นะคะ ซึ่งนะคะ พอได้มารู้จักงานของ Mice อันบ้างแล้วนะคะ ตอนปีสองนะคะศึกษามาบ้างนิดนึงค่ะก็คือ Mice นะคะก็จะได้แบบไปทำงานหลาย ๆ ที่นะคะ ซึ่งบวกบวกกับ ความตั้งใจเดิมของเราคือเวลาถ้าเราจบไปน่ะเราทำงานน่ะเราจะไม่ชอบแบบนั่งอยู่กับที่หรือไม่ชอบทำงานออฟฟิศที่แบบจำเจสถานที่เดิมๆนะคะ เราชอบไปสถานีนู่นนั่นนี่แล้วก็ไปทำงานนอกสถานที่จะไหมนะคะ ก็ตอบโจทย์ เกี่ยวกับ อันนี้แบบอันนี้ความตั้งใจของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ